โอกาสเป็นต้นสายมาอีกรอบด้วย Polkadot Crowdloan ถ้าคุณดูคลิปนี้ทันแล้วก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่ผมกำลังจะมานำเสนอ คุณมีโอกาสเป็นต้นสายสูง แต่มันก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกัน เพราะว่าผมมองว่าก่อนคุณจะไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับ Crowdloan คุณต้องเข้าใจเรื่องระบบ Crowdloan พอสมควร ซึ่งคลิปนี้แหละก็จะเป็นคลิปที่ทำให้คุณเข้าใจเรื่อง Crowdloan หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมดูให้จบนะครับ สวัสดีครับ สิ่งที่ผมจะมานำเสนอวันนี้ก็คือการทำ Crowdloan ใน Polkadot และเพราะ Crowdloan นี่แหละผมจึงคิดว่าที่ทำให้ Polkadot ราคาพุ่งภายใน สองถึงสาม อาทิตย์นี้ และเพื่อให้คุณตัดสินใจด้วยตัวเองได้ว่าคุณควรมีส่วนร่วมกับ Crowdloan ไหม ภายในคลิปนี้ผมก็จะแบ่งอยู่เป็น ห้า หัวข้อ หนึ่ง ผมจะอธิบายสั้นๆว่า Crowdloan คืออะไร สอง ผมจะพูดสิ่งสำคัญสำคัญทุกๆ สิ่งในระบบ Crowdloan ที่คุณควรรู้ สาม ผมจะพูดถึงว่าความเสี่ยงอยู่ตรงไหน สี่ ผมจะพูดถึงว่า Reward อยู่ตรงไหนและ ห้า ผมจะโชว์แผนการลงทุนของผมในระบบ Crowdloan เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ว่ามันคุ้มหรือเปล่าสำหรับคุณที่จะลงทุนใน Crowdloan และคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมกับทีมงานเหมียวกวักทรัพย์ได้เตรียมมานานมาก ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมคลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำในการลงทุน ก่อนอื่นนะครับ เวลาคุณได้ยินคำว่าต้นสายเนี่ยทุกคนก็จะรีบร้อนอยากอุ้ยอยากเป็นต้นสายทำไงทำไงผมผมขอบอกว่าในกรณีนี้เนี่ยมันต้องใจเย็นๆครับแล้วก็คุณต้องคิดคำนวณดีๆ เพราะว่ามันมีหลายอย่างเยอะที่คุณต้องคำนึงถึง แล้วก็มันไม่ใช่ first come first serve first come first serve ก็แปลว่าคุณมาก่อนคุณได้ก่อน แต่ว่าในกรณีนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่ามันคืออะไร แต่ก่อนอื่นเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Crowdloan ในระบบนิเวศของ Polkadot มันคืออะไร ซึ่งอย่างที่ทราบนะครับ Polkadot ก็เป็นบล็อกเชนหนึ่งที่อยากตอบโจทย์บล็อกเชน Trilemma ได้ สาม อย่าง ก็คือ Security หรือว่าความเสถียร Scalability ก็คือจะขยายยังไง บล็อกเชนขยายยังไง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ Decentralization ก็คือ Polkadot ก็อยากเป็นบล็อกเชนที่มี สาม อย่างนี้ แล้วก็ scale ใหญ่ที่สุด และวิธีทำของ Polkadot นี้ก็เป็นวิธีที่แปลกมาก ถ้าใครยังไม่ดูดูคลิปเรื่อง Polkadot ก็ผมก็แนะนำให้ไปดูคลิปเรื่อง Polkadot ก่อนนะครับ แล้ววิธีที่จะได้ สาม อย่างเนี่ยเขาก็เสนอมาแบบนี้ ซึ่ง Relay Chain เนี่ยก็เป็น chain ที่ถูกสร้างด้วยทีมงาน Polkadot เอง แล้วก็ทำหน้าที่หลายอย่าง แต่ว่าอย่างที่สำคัญเนี่ยก็คือ หนึ่ง security นะครับ แล้วก็ สอง interoperability ก็ถ้าง่ายๆนะครับ ก็เปรียบเสมือน Polkadot เนี่ยเป็นห้างห้างหนึ่งเซ็นทรัล แล้วส่วนเรื่อง Parachain เนี่ยก็เป็น chain อื่นๆ chain อื่นๆที่จะมาถูกสร้างบนบน Relay Chain ของ Polkadot และก็จะมาพึ่งความเสถียรของ Polkadot และ Parachain ณตอนนี้มันมีอยู่ หนึ่งร้อย สล็อต ก็คือ หนึ่งร้อย พื้นที่ที่คนอื่นๆน่ะสามารถสร้างบน Polkadot ได้ ก็เปรียบเทียบเสมือนว่าคุณมีห้างห้างหนึ่งที่ดูแลระบบเรื่องความเสถียรเรื่องความปลอดภัย ดูแลระบบเรื่องค่าน้ำประปาอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็เปรียบเทียบได้เหมือน Relay Chain ของ Polkadot แล้วเขาก็จะมีอยู่พื้นที่ร้อยพื้นที่ให้เช่าในห้างนั้น แต่ว่าคุณก็ต้องจ่ายค่าเช่า นี่คือระบบคล้ายๆกันใน Polkadot แต่ว่าของ Polkadot เนี่ยหนึ่งมันมี หนึ่งร้อย พื้นที่ใช่ไหม ถ้าคุณอยากได้พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งอ่ะ คุณต้องไปประมูลสำหรับพื้นที่นั้น และนี่เขาก็เรียกว่า Parachain Auction คือโปรเจกต์ต่างๆอ่ะเขาก็มาประมูลมาแข่งเพื่อแย่งแย่งสล็อตใดสล็อตหนึ่งในนี้นะครับผม ส่วนที่ผมบอกว่าคุณสามารถเป็นต้นสายได้ก็คือคุณก็ซื้อโปรเจกต์ต้นสายพวกเนี้ยที่มาประมูลอยู่ใน Polkadot Parachain หรือว่าก็คือคุณก็ต้องได้รับเหรียญของโปรเจกต์ที่ว่าจะมาอยู่ใน Polkadot Parachain พวกนี้ก็มี หนึ่งร้อย โปรเจกต์ที่จะได้รอบนี้ เอาแล้วคุณก็ถามว่าไอ้โปรเจกต์ที่ไปประมูลอ่ะมันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เหรอเขาอ่ะต้องเป็นคนไปประมูล ผมพูดถูกไหม คือโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยเขาก็จะแข่งกันประมูล แต่ว่า Polkadot อ่ะมันมีระบบระบบหนึ่งที่ชื่อว่า Crowdloan Crowdloan ก็คือการที่เราช่วยโปรเจกต์นั้นประมูล เพื่อให้โปรเจกต์นั้นอ่ะได้สล็อตสล็อตหนึ่ง การทำแบบนี้ได้ก็คือเราเอา DOT เนี่ยไปให้ไปให้โปรเจกต์โปรเจกต์นั้น แล้วก็โปรเจกต์นั้นอ่ะก็จะเอา DOT ของเราแล้วไปประมูล มันมีส่วนที่ว่าโปรเจกต์เนี่ยเขาเป็นคนหน้าที่ทำประมูลนะครับ แล้วก็มันมีอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ว่าเราเนี่ยต้องไปสามารถไปช่วยโปรเจกต์นั้นประมูลได้ เพื่อที่ว่าเราหวังว่าไอ้โปรเจกต์พวกนี้จะให้รางวัลอะไรกับเรา จะให้ incentive อะไรกับเรา แล้วส่วนมากไอ้ incentive พวกเนี้ยที่ว่าเราไปช่วยเราให้ DOT เขาเพื่อเอาเขาเอา DOT เนี่ยไปล็อก และเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยให้ผลตอบแทนกับเรา นี่ก็คือการเป็นต้นสายที่ผมหวังตรงนั้นอยู่นะครับ แต่ว่าพอผมพูดแบบนี้แล้วเนี่ย คุณก็คิดหลาย ๆ อย่างนะ หนึ่งในนั้นก็คือผลตอบแทนที่คุณจะได้มันคืออะไร ซึ่งไอ้ผลตอบแทนเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ คุณไปช่วยเขา แต่ว่าเขาจะให้มากน้อยขนาดไหนก็ แล้วคุณก็ถามผมว่าคุณจะได้อะไรจากการประมูลครั้งนี้ ก็ผมก็ตอบได้ว่าก็มีหลายอย่างนะครับ ที่คุณอาจจะได้ก็คือแล้วแต่โปรเจกต์นั้นเลย คุณก็ต้องไป research แต่ละโปรเจกต์เอาเองว่าแต่ละโปรเจกต์คุณเนี่ยให้อะไรบ้าง แล้วคุณก็สามารถไปหาข้อมูล หรือว่าไปดูแต่ละโปรเจกต์ที่จะมาประมูลได้เว็บนี้นะครับ ก็คือ parachain dot info dot com แล้วคุณก็ดูแต่ละโปรเจกต์คุณก็เลือกแต่ละโปรเจกต์ที่คุณคิดจะประมูลใน Polkadot นะครับผม แล้วคุณก็ไปทำความเข้าใจของแต่ละโปรเจกต์นะครับว่าเขาจะให้อะไรคุณบ้าง แต่ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะให้มี AirDrop ของเหรียญของเขาเขาจะให้เหรียญของเขาเลยนะครับ คุณเอา Polkadot ของคุณเนี่ยไปล็อกเอาไว้ให้เขาประมูล แล้วเขาอ่ะก็จะให้ผลตอบแทนมาเป็นเหรียญ ซึ่ง reward ของเขาอ่ะส่วนมากอ่ะมันมีจำนวนจำกัดนะครับ ก็คือเขาก็จะแบ่งส่วนไว้แล้วว่าเป็นจำนวนหนึ่งสำหรับคนที่ว่าเอา DOT เนี่ยเนี่ยไปช่วยเขาในการ Parachain Auction ซึ่งไอการทำแบบนี้มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณจับตานะครับ สมมุติว่าเขาอะแบ่งไว้ หนึ่งร้อย AirDrop นะครับ แล้วมีคนลงอ่ะพูดง่ายๆ ห้า คน คนละ สิบ เหรียญ ก็แสดงว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะได้ AirDrop เท่ากันอยู่ที่ ยี่สิบ AirDrop นะครับ สมมุติถ้า สิบ คนลงเท่ากันคนละ สิบ เหรียญ ทุกคนก็จะได้ AirDrop คนละ สิบ AirDrop แต่ในกรณีแรกเนี่ยคุณก็ได้ AirDrop มากกว่ากรณีที่ สอง ถึงแม้ว่าคุณจะลงเท่ากันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีคนจำนวนมาแบ่ง AirDrop มากกว่า ก็คือหมายความว่าอะไร ก็คือยิ่งคนลงเยอะแสดงว่าคุณยิ่งได้น้อยนะครับผม นี่คือสิ่งที่ผมจะสื่อ สิ่งที่สองที่ผมจะสื่อก็คือเนี่ย มีคน AirDrop อะเท่ากรณีแรก ห้า คน แต่ว่าเอาสมมุติทุกคนลง ยี่สิบ เหรียญก็ได้ ยี่สิบ AirDrop ใช่ไหม คุณก็จะได้เท่ากับกรณีแรก แต่ว่าเพราะว่าทุกคนอ่ะมีเม็ดเงินเยอะกว่า แสดงว่า แต่ละคนเนี่ยเขาก็ต้องลงเยอะกว่า คุณก็ได้ค่าเท่ากัน ยี่สิบ AirDrop นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเคสที่ว่าคุณก็ต้องคำนึงด้วยนะครับ ซึ่งผมก็จะมาโชว์คุณนะครับว่าคุณควรคิดยังไง แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่คุณควรรู้นั่นก็คือ max cap max cap ของแต่ละโปรเจกต์แล้วก็ reward percent ของแต่ละโปรเจกต์นะครับ max cap ก็คือจำนวนที่ว่าโปรเจกต์นั้นน่ะจะรับ Polkadot เพื่อของเราเนี่ยมาประมูลนะครับ นี่ก็คือแต่ละโปรเจกต์ใช่ไหมครับ นี่คือ relay chain ของ Polkadot แล้วก็นี่ก็คือ Polkadot ของเรานะครับ แต่ละโปรเจกต์บางโปรเจกต์เขาก็รับ max cap ไม่เท่ากัน max cap ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือจำนวนจำกัดที่ว่าโปรเจกต์นั้นจะรับ Polkadot ของเรานะครับ ถ้าถ้าสมมุติเขาเปิดรับปุ๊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 บแล้วมันเต็มเต็มแล้วเขาก็จะปิดรับนะครับ ไม่รับไม่รับ Polkadot แล้ว นี่คือความหมายของ max cap ซึ่งแต่ละโปรเจกต์เนี่ยก็จะ reward ไม่เท่ากัน แล้วก็ max cap ไม่เท่ากันนะครับผม ในกรณีที่บางโปรเจกต์อะเช่นผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ มีโปรเจกต์หนึ่งอะ reward ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ max cap สองเอ่อแต่ max cap สองแสน แล้วก็มีโปรเจกต์หนึ่ง reward สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ max cap สามแสนนะครับ คุณก็อาจจะถามว่า เอ้ย โปรเจกต์นี้น่าลงทุนมากกว่าไหม max reward เขาอยู่ตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ total supply เขา แต่ว่าอย่าลืมนะครับ max cap ของเขาอะเยอะกว่า แสดงว่าคนเนี่ยก็จะแย่งแย่ง reward กับคุณมากกว่านะครับผม อ่ะ สมมุติโปรเจกต์นี้ reward เท่ากัน อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ max cap ไม่เท่ากัน คุณก็อาจจะโอเค โปรเจกต์นี้น่าลงน่าไม่ค่อยน่าลงทุนเพราะว่า max cap เยอะ แสดงว่าคนก็จะมาแย่งของคุณเยอะ แสดงว่าโปรเจกต์นี้น่าลงทุนกว่า ผมพูดถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็คือถ้าในเชิงตัวเลขเฉยๆ แต่ว่าสมมุติถ้า ราคาของเหรียญเนี่ยขึ้นมากกว่าเหรียญเนี่ย ห้าเท่า ฮ่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับผม เห็นไหมเห็นไหมมันก็คือมันต้องคิดเยอะอะไรแบบนี้มันมันไม่ใช่ต้องคิดแค่ max cap มันต้องคิดเรื่อง reward ด้วย แล้วมันก็คิดมันแล้วมันก็ต้องคิดถึงราคาของเหรียญด้วยนะครับ แล้วมันก็มีอาจจะมีบางโปรเจกต์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ไม่มี max cap ก็คือแบบคนจะมาลงทุนเท่าไหร่ก็ได้ก็แย่งกันลงเอา แล้วก็ให้ reward แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย แต่ว่าสมมติถ้าราคาเหรียญกระฉูดขึ้นมาล่ะ อันนี้ในกรณีไหน นี่เหมือนโปรเจกต์อะไร นี่ก็ MoonBeam นะครับ MoonBeam ก็เป็นแบบนี้ MoonBeam มันไม่มี max cap แล้วก็ reward แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ผมก็เลยอยากให้คุณจับตาแล้วก็ลังเลนิดนึงในการลงทุน MoonBeam แต่ MoonBeam มันดีอย่างนะครับ ถ้าคุณจะไปลงทุน MoonBeam เขาจะคำนวณให้แล้วว่า reward ของคุณก็ว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ยิ่งลงทุนช้ายิ่งดีนะครับของ MoonBeam เพราะว่ามันไม่มี max cap บางโปรเจกต์เนี่ย ผมจะลงทุนตอนที่ max cap มันเกือบเกือบเต็มแล้วเพราะผมสามารถคำนวณได้ว่าเออคนสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งบางโปรเจกต์เนี่ยเขาก็จะบอก max cap ช้าหรือว่าบอกแบบเยื้องๆใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพื่อทำให้คนแบบสนใจโปรเจกต์เขาด้วย reward ของเขาแต่เขาอาจจะมี max cap กำหนดอะไรก็พูดไปแต่ว่าเอาประเด็นของผมคือเขาก็เก็บ max cap เป็นความลับตอนแรกๆนะครับมันก็มีหลายข้อได้เปรียบอะถ้าสมมติโปรเจกต์คุณอะไม่บอก max cap นะครับเขาอาจจะมี max cap แต่เขาอาจจะไม่บอกคุณก็คือ ไอ้ max cap เนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณก็ต้องจับตาให้ดีนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ต้องบอก max cap ก็คือคุณต้องไปติดตามแต่ละโปรเจกต์เพื่อดู max cap ของแต่ละโปรเจกต์นะครับซึ่งก่อนจะเริ่มนะครับผมขอบอกข้อมูลสำคัญหลายๆข้อมูลก่อนนะครับก็คือข้อมูลหนึ่งก็คือ Crowdloan Crowdloan จะเริ่มวันที่สี่ Crowdloan ก็คือช่วงที่คุณสามารถเอา DOT ไปให้โปรเจกต์นั้นได้นะครับก็คือจะเริ่มวันที่สี่จนไปถึง อะไรก็ว่าไปนานๆเลยแล้ววันที่คุณควรจับตาเนี่ยก็คือวันที่สิบเอ็ดซึ่งเป็นวันที่โปรเจกต์เนี่ยสามารถเอา DOT ของคุณเนี่ยไปประมูลได้แล้ว DOT ของคุณเนี่ยที่ไปประมูลเนี่ยจะถูกล็อกประมาณสองปีซึ่งนี่ก็เป็นความเสี่ยงที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับเร็วๆนี้แล้วก่อนที่ผมจะพูดถึงความเสี่ยงนะครับผมขอพูดอะไรสำคัญคือช่วงเวลานะครับก็สิ่งที่คุณต้องเข้าใจก็คือมันมีอยู่หนึ่งร้อยสล็อตผมพูดถูกไหมครับมีหนึ่งร้อยสล็อต แต่อีกศัพท์หนึ่งที่คุณต้องเข้าใจก็คือแคมเปญก็คือช่วงเวลาการประมูลของห้าสล็อต Polkadot เนี่ยเวลามันประมูลเนี่ยมันก็จะจับกลุ่มนะครับว่าห้าสล็อตแรกห้าสล็อตสอง ห้าสล็อตสาม ห้าสล็อตสี่อะไรก็ว่าไปนะครับ สมมุติคุณโอเคเชื่อมั่นในโปรเจกต์นี้คุณอยากได้ผลตอบแทนจากโปรเจกต์นี้คุณเอาเหรียญ DOT ของคุณเนี่ยไปให้โปรเจกต์นี้นะครับแต่ว่าโปรเจกต์นี้ถ้าสมมุติชนะสล็อตแรกคุณก็ DOT ของคุณก็ถูกล็อกสองปีนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดกรณีว่า โปรเจกต์ของคุณเนี่ยสล็อตแรกไม่ชนะ DOT ของคุณอ่ะก็ยังอยู่กับเขาเขาก็จะเอา DOT ของคุณเนี่ยไปลองประมูลอีกรอบหนึ่งในสล็อตที่สองนะครับแล้วก็จะเอา DOT ของคุณเนี่ยไปลองประมูลอีกรอบหนึ่งในสล็อตที่สามแล้วถ้าเขาไม่ชนะอีกจนถึงสล็อตที่ห้าเนี่ยก็คือการสิ้นสุดแคมเปญใช่ไหมถ้าเขายังไม่ได้ชนะภายในห้าสล็อตเนี่ยเขาก็จะคืน DOT ให้คุณแล้วก็คุณก็ต้องรอแคมเปญใหม่นะครับผมนี่ก็คือสิ่งที่ผมเข้าใจนะครับถ้าผิดถูกยังไงก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะครับก็ตอนนี้เรารู้ไว้แล้วว่าหนึ่งแคมเปญมีห้าสล็อตแล้วก็หนึ่งสล็อตเนี่ยก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับซึ่งสล็อตแรกในการประมูลเนี่ยสมมติอ่ะสล็อตแรกเป็น MoonBeam ใช่ไหมคุณอยากประมูล MoonBeam MoonBeam เนี่ย MoonBeam เนี่ยก็จะแข่งในแคมเปญแรกนะครับซึ่งเขาก็จะแย่งกันประมูลสล็อตแรกอยู่แล้วถ้ามูนคุณเอา DOT ฝากไว้กับ MoonBeam สล็อตแรกปุ๊บ MoonBeam ไม่ชนะ DOT ของคุณก็ยังอยู่กับ MoonBeam นะครับแล้วก็รอจนถึงล็อตสล็อตที่สองแล้วสล็อตที่สองเขาชนะก็โอเคก็เหรียญ DOT ของคุณก็จะไปอยู่ที่สล็อตที่สองนะครับผมแล้วมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าค่อนข้างสำคัญนะครับสมมติโปรเจกต์เช่น MoonBeam ใช่ไหมเขาบอกว่าเขาจะลงในแคมเปญหนึ่งเขาก็จะเริ่มประมูลของเขานะครับของเขาเองจะเริ่มวันที่สิบเอ็ดนะครับแต่เราสามารถ ให้เหรียญ DOT ได้ตั้งแต่เริ่มวันที่ สี่ นะครับ ทุกโปรเจกต์เนี่ยก็สามารถให้คุณเนี่ยเอา DOT ให้เขาได้ตั้งแต่วันที่ สี่ เป็นต้นไปนะครับผม แต่บางโปรเจกต์คุณก็ไม่สามารถให้เริ่มทีนะครับ แล้วส่วนมากเนี่ยเขาก็อยากให้คนมาลงในโปรเจกต์ของเขา ซึ่งเขาก็มี incentive สำหรับคนที่แบบอาจจะมี incentive เล็กน้อยสำหรับคนที่แบบมารีบลงก่อนนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่โปรเจกต์ แล้วแต่โปรเจกต์ที่มี incentive ที่ทำให้คนรีบลงก่อนนะเขาก็จะได้ผลประโยชน์ส่วนนั้นไป แต่ว่าบางโปรเจกต์เช่น MoonBeam ไม่ค่อยไม่มี incentive ทำให้คนมาลงก่อนนะครับสำหรับผมผมก็รอเท่ารอช้าสุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ซึ่งเวลารอช้าสุดเท่าที่จะทำได้ก็คืออยู่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบแปด นะครับ หรือว่า max cap ของเขาที่ผมเพิ่งพูดไปแล้ว ก็คือสมมุติคุณยิ่งช้าเท่าไหร่ใช่ไหม คุณก็มีโอกาสคำนวณได้มากกว่านั้น แต่ว่ามันก็จะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมพูดไปแล้วว่าที่คุณต้องคำนึงก็คือ max cap สมมุติถ้าโปรเจกต์ถึง max cap เสร็จปุ๊บ ไอ้ DOT ที่คุณจะลงคุณก็อาจจะไม่สามารถลง DOT ให้เขาแล้วได้นะครับ ถ้าสมมติ max cap ของเขาเต็มก่อนวันที่ สิบแปด อะไรประมาณนี้นะครับผม ยกตัวอย่างเช่น MoonBeam นะครับ MoonBeam ไม่มี max cap ก็เป็นผมผมก็รอดู incentive ว่าเออถ้าผมลงไปวันที่ สิบเจ็ด หรือวันที่ สิบหก เนี่ย มันจะผมได้ reward ประมาณเท่าไหร่ แล้วผมก็คำนวณเอาเองว่าเออมันน่าจะคุ้มไหมกับ MoonBeam นะครับสำหรับ MoonBeam นะเพราะ MoonBeam ไม่มี max max cap แต่ว่าสมมติถ้าโปรเจกต์มี max cap ปุ๊บ ผมก็รอดูดูไปเรื่อยๆว่าเอ้ย max cap มันเต็มหรือยังแล้ว max cap ประมาณนี้มันประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะดูแบบนี้คุณก็ต้องไปเช็คกับโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เอง นี่คือสิ่งที่ผมจะสื่อคุณต้องไปเช็ค reward ของแต่ละโปรเจกต์เอง แล้วมันเป็นฟรีสไตล์ด้วยอยู่ดีๆเขาจะเปลี่ยน max cap ของเขาก็เกิดขึ้นมาแล้วนะครับใน Kusama อันนี้ก็ใน Polkadot ก็ผมก็ว่ามีโอกาสเกิดขึ้นเช่นกันแล้ว Crowdloan กับ Auction มันแตกต่างกันยังไงก็ Auction ง่ายๆนะครับ Auction ก็คือโปรเจกต์เนี่ยสามารถเริ่มประมูลได้วันที่ สิบเอ็ด แต่ว่า Crowdloan เนี่ย สิบสี่ ก็คือคุณอ่ะสามารถให้เหรียญของคุณให้โปรเจกต์นั้นได้ตั้งแต่วันที่ สี่ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ที่คุณจะรีบไปให้เหรียญ DOT ของโปรเจกต์คุณนั้น เพราะว่ามันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่คุณต้องดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะครับว่ากลยุทธ์ของผมคืออะไร ซึ่งถ้าคุณอยากประมูลเนี่ยหลัก ๆ เนี่ยมันก็จะมี สาม วิธีนะครับหนึ่งคุณก็สามารถประมูลเองด้วยโหลด Polkadot เจ เอส อะไรประมาณนี้ คนมีคอร์สผมแล้วก็อย่าลืมดูนะครับ วิธีโหลด Polkadot เจ เอส ถ้าคุณอยากเข้าร่วมประมูลนะครับ แล้วก็ทำเองเลยผ่าน Polkadot เจ เอส สอง ก็คือ Crowdloan ผ่านโปรเจกต์เขาก็คือเช่น MoonBeam หรือว่า Acala หรือว่าอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีเขาก็จะมีในหน้าเว็บเขาที่คุณสามารถทำ Crowdloan ได้ แล้วสามเนี่ยคุณก็สามารถ Crowdloan ผ่าน Exchange ได้ก็หลักๆ ก็จะเป็น Binance หรือว่า โอ เค เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่า Binance กับ โอ เค เอ็กซ์ เขาก็จะมีผลตอบแทนไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงในเชิงนี้นะครับ ซึ่งผมพูดแบบนี้แล้วมันมี สอง อย่างนะครับที่ว่าความเสี่ยงนะครับ หลักๆเลยก็คืออย่างแรกเลยคือเสี่ยงที่คุณจะขาดทุน นะครับผมนี่เป็นความเสี่ยงที่ว่าผมไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครทั้งสิ้นนะครับ เสี่ยงที่ว่าคุณเอา DOT ไปแล้วซื้อ DOT ไปแล้วแล้วคุณขาดทุน เพราะว่าคุณจะทำ Crowdloan นี่คือความเสี่ยงอันแรก ความเสี่ยงอันที่ สอง ก็คือความเสี่ยงเสียงเสียโอกาสนะครับ เสียโอกาสในเชิงไหน เหมือนสมมุติถ้าคุณเอา DOT ของคุณไปล็อกเนี่ย เหรียญที่ว่าผลตอบแทนที่คุณได้อะมันน้อยกว่าที่ว่าคุณจะเอา DOT ของคุณนั้นอ่ะไปขายในจุดสูงสุดใน bull run นี้นะครับ นี่คือความเสี่ยงอันที่ สอง ที่ผมอยากพูดถึง แล้วผมคำนึงถึง สอง ความเสี่ยงนี้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ความเสี่ยงแรกก็คือความเสี่ยงขาดทุนใช่ไหม คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยเงินสดนะครับ คุณจะไปซื้อ DOT เพื่อที่จะมาทำ Crowdloan เพื่อที่คุณจะได้ reward นะครับ ความเสี่ยงแรกก็คือ reward เนี่ยผลตอบแทนเนี่ยไม่เท่ากับเงินที่คุณลงทุนไปนะครับ คุณขาดทุน แล้วก็ DOT พอในอีก สอง ปีเนี่ย DOT ก็ตกลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วคือคุณอาจจะลงทุนร้อยหนึ่งคุณได้ reward กลับมา ยี่สิบ บาท แต่ว่า DOT DOT ตอนเนี้ยของคุณมูลค่าอยู่ ห้าสิบ บาท รวมแล้วคุณได้ เจ็ดสิบ บาท แต่ว่าคุณลงทุนร้อยหนึ่งนี่คือความเสี่ยงที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครนะครับ ความเสี่ยงแรก หรือว่าความเสี่ยงที่ สอง แทนที่ว่าคุณจะไปทำ Crowdloan ใช่ไหม คุณก็ไปทำ Public Sale Public Sale ก็คือซื้อเหรียญเขาเลย เราไม่ต้องไปทำ Crowdloan หรอก เราซื้อเหรียญเขาตั้งแต่ต้นสายเลย ซึ่งผมก็ทำกับเหรียญ MoonBeam นะครับ ที่ผมเคยมีคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ไปซื้อเหรียญ MoonBeam ตั้งแต่แรกเลย ผมไม่ต้องไป Crowdloan อยู่นะครับ หรือว่าความเสี่ยงที่ สาม คุณชอบเหรียญ MoonBeam มาก คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะทำ Crowdloan ดี แล้วก็คุณก็พลาด Public Sale แล้ว มีอีกอย่างหนึ่งที่คุณสามารถทำได้แทนที่ว่าคุณจะไปทำ Crowdloan นั่นก็คือ Market Buy ก็คือรอเหรียญ MoonBeam เปิดตัวปุ๊บ คุณซื้อผ่าน Binance เลย หรือว่าคุณก็ซื้อผ่าน Exchange แต่ละ Exchange รอ Exchange มันเปิดตัวนะครับ ซึ่งถ้าคุณถามผมว่าระหว่างไอ้ข้อที่ หนึ่ง กับข้อที่ สามเนี่ยอะไรมันน่าทำมากกว่ากันไอ้นี่ผมก็บอกว่าผมตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพราะผมก็ไม่รู้นะครับว่าคนเนี่ยจะมา เอาล็อกเอา DOT ของตัวเองอะมาล็อกให้ MoonBeam ขนาดไหน ซึ่ง MoonBeam มันก็ดีอย่างนะครับ เพราะว่าในเว็บของเขาเนี่ยถ้าที่ผมเข้าใจมานะครับ สมมุติถ้าคุณก่อนที่คุณจะเอา DOT ไปล็อกใช่ไหมเขาจะโชว์ reward ของคุณเขาจะโชว์ของ reward ของคุณว่าคุณจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ก็อย่างที่ผมบอกไงอย่างใจร้อนนะครับ เรามีเวลาตั้งเยอะแยะ ถ้าเป็นผมก่อนที่ผมจะทำอะไรผมก็จะทำแบบช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็นี่แหละครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าเอออย่ารีบร้อนอะไรแบบนี้ก็ค่อยๆไต่ตองดีๆ เรามาพูดถึงอีกความเสี่ยงความเสี่ยงหนึ่งนั่นก็คือเสียโอกาสนะครับ หรือว่าเสียมูลค่า ยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยเป็นคนมี DOT อยู่แล้วหลาย DOT ไม่จำเป็นต้องซื้อ DOT มาเพิ่มเพื่อทำ Crowdloan ผมเนี่ยระหว่างเนี่ยผมก็ต้องตัดสินใจ สอง อย่างระหว่าง ผมเนี่ยจะทำกำไร สมมุติรอให้ DOT bull run เสร็จ ผมทำกำไร DOT ขายตอน DOT อยู่บนยอดประมาณร้อยเหรียญยี่สิบ สองร้อยเหรียญอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือว่าผมจะเอา DOT ของผมเนี่ยมาทำ Crowdloan เพื่อได้ reward แล้วก็เอา reward เนี่ยไปขายบนยอด อันนี้ก็คือความเสี่ยงอีกความเสี่ยงหนึ่งที่ผมต้องดูนะครับ ก็คือระหว่างผมขาย DOT ตรงยอดดอยเลย หรือว่าผมเอา DOT ของผมไปล็อก สอง ปีแล้วมันผ่าน แล้วเวลามันผ่านไป สอง ปี แล้ว DOT ของผมมูลค่าน้อยลง แล้วก็ reward ของผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง reward อีกนิดนึงนะครับ แล้ว reward ของผมอ่ะมันก็น้อยกว่าที่เราจะไปขาย DOT ตอนยอดนะครับ แล้วก็เวลา DOT ผมถูกปลดล็อกออกมาแล้ว reward บวกกับผมขาย DOT มันน้อยกว่าผมขาย DOT ตอนที่ยอด เช่นสมมุติถ้าผมสามารถขาย DOT ได้ หนึ่งร้อย บาทใน top แบบเนี้ย แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ reward มา ยี่สิบ บาท แล้วก็พอพอผมได้ DOT กลับมา DOT ของผมก็มีมูลค่าอยู่ ห้าสิบ บาท ก็รวมกันเป็น เจ็ดสิบ บาท แทนที่ว่าผมจะได้ หนึ่งร้อย บาท ขายได้ หนึ่งร้อย บาทตอนตอนยอดใช่ไหม ผมก็เสียมูลค่าในการทำ Crowdloan นะครับ อันนี้ก็คืออีก opportunity cost อีก opportunity cost หนึ่งที่ผมกำลังดูอยู่กำลังศึกษาไปเรื่อยๆ แต่ก็มีกรณีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือสำหรับคนที่อยากแบบรักแกวินวูดมากๆ เป็นต้นสายแกวินวูดแล้วก็แบบโอ้อยากไปจุ๊บแกวินวูดนะครับ ก็คือคนที่จะถือ DOT มากกว่า สอง ปีเนี่ยปีเนี่ยเขาแบบเชื่อมั่นในโปรเจกต์นี้มาก แล้วอยากถือให้ลูกหลาน สิบ สิบ ปีอะไรก็ว่าไปนะครับ คุณต้องคำนึงใน opportunity cost ในเชิงที่ว่า สมมุติถ้าคุณอยากเอา DOT ของคุณเนี่ยไป stake เนี่ยคุณก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าถ้าคุณเอา DOT ของคุณเนี่ยไปทำ crowd loan เนี่ยอาจจะได้น้อยกว่า DOT ของคุณไป stake สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็ผมกับคุณเนี่ยอยากถือ DOT มา สิบ ปีเนี่ยเออเราเราไม่ขาย DOT สอง ปีหรอกเออเอาไปทำ crowd loan ดีกว่า ดีกว่าจริงเหรอ เพราะว่าการทำ crowd loan เนี่ยแทนที่ว่าคุณจะไปทำ crowd loan คุณเอา DOT ไป stake ระหว่าง สอง ปีเนี่ยคุณก็ได้กลับมาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์คุณมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ DOT เพิ่ม แต่ว่าถ้าคุณไปทำ crowd loan คุณอาจจะไม่ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้แหละคือคุณต้องคิดหนักหน่อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาพูดถึง reward ต่างๆ นานาที่ทำให้คุณเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้น ซึ่ง reward แต่ละโปรเจกต์เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราดูใน Kusama นะครับ เช่น สมมุติถ้าเราไปคำนวณจาก Kusama สมมุติถ้าคุณลงทุน MoonBeam สมมุติถ้าคุณลงทุน Moonriver ใน Kusama ใช่ไหมครับหนึ่ง Kusama คุณก็จะได้ประมาณ ห้าแปดเจ็ดสามพัน MoonBeam มูลเป็นมูลค่านะครับ ก็คือคุณก็กำไรไปเลย สิบสี่ เท่า แต่ว่าแต่ว่ามันมี catch อยู่ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบาย catch นี้นะครับ อ่าซึ่งตอนนี้ Kusama อยู่ประมาณ สี่ห้าห้า ใช่ไหม สมมุติถ้าคุณลงทุนอ่ะเช่นคุณลงทุนใน Shinaiden คุณก็จะได้ผลตอบแทนกลับคืนมา สองหกสาม ซึ่งน้อยกว่ามูลค่าที่คุณไปซื้อ Kusama เสียอีก แล้ว Kusama ก็ถูกล็อกด้วย นี่แหละครับคือความเสี่ยงนะครับผม ดูผลตอบแทนแต่ละอันสิครับ มันก็ดูเหมือนไม่ค่อยคุ้มนะครับ แต่ว่าผมแต่ว่าผมก็เชื่อว่านักลงทุนพวกนี้เขาก็คิดคำนวณแล้วนะครับผม แต่ว่าอันอันที่คุ้มที่สุดเนี่ยแน่นอนนะครับก็คือ Moon River ซึ่งคุณก็เห็น Moon River แบบคุ้มมาก เอ้ยเอ้ย Moon River คุ้ม MoonBeam ก็น่าจะคุ้มผมพูดถูกต้องไหมครับ แต่ว่ามันมี catch นะครับ ก็คือ Moon River เนี่ยเขาให้เปอร์เซ็นต์ reward เนี่ย สามสิบเปอ ปอร์เซ็นต์เลย แต่ MoonBeam เนี่ยเขาให้เปอร์เซ็นต์ reward แค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ซึ่งแต่ละโปรเจกต์อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ให้เปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากัน แม้ว่า Moon MoonBeam อ่ะใน Moon River อ่ะใน Kusama เขาจะให้เหรียญเยอะ แต่ว่ารอบนี้เขาก็ให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ซึ่งแตกต่างกันชัดเจน แต่ว่ามันก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณปวดหัวนะครับ นั่นก็คือเช่นโปรเจกต์แบบ Acala เนี่ยเขาก็จะให้คุณ Liquid Dot สมมุติคุณล็อก dot กับเขาใช่ไหมคุณเขาก็จะให้ Liquid Dot ซึ่ง Liquid Dot เนี่ยทำอะไรได้นี้คุณก็ต้องไปดูเอาเองนะครับเพราะว่ามันทำได้หลายอย่างด้วย Liquid Dot แต่ว่ามูลค่าของ Liquid Dot เนี่ยผมแน่นอนนะครับ มันจะไม่เท่ามูลค่าของ Dot ซึ่งนอกจาก Acala แล้วมันก็จะมีโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์ที่จะให้แบบนี้ รวมไปถึง Binance ด้วยนะครับ สมมุติว่าคุณเอา dot ของคุณเนี่ยไปทำ Crowdloan ใน Binance Binance เนี่ยก็จะให้กลับมาที่เขาเรียกว่าอ๋อเป็น B dot นะครับ ซึ่ง B dot เนี่ยคุณก็สามารถเอาไปขายได้ หรือว่าคุณก็ถือเอาไว้ได้แล้วรอ สอง ปีแล้วคุณก็ค่อยแลกเปลี่ยนมาเป็น dot ของคุณแล้วคุณก็เอา dot ของคุณเนี่ยไปขาย แต่ว่า B dot เนี่ยแน่นอนนะครับจะไม่มีมูลค่าเท่า dot มันเหมือนเป็นสัญญาอะไรเล็กๆเฉยๆนะครับ ซึ่งถ้าคุณถามผมว่าผมเนี่ยจะไปประมูลใน Binance ไหมผมก็บอกว่าไม่นะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่า Binance เนี่ยมันเขาก็จะมี reward โปรแกรมเสริมนะครับ แล้วก็มี B dot อะไรของเขาก็ของเขาก็ไม่รู้ แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าสมมุติเรื่อง Acala แบบเนี้ยสมมุติถ้าผมอยากได้ Acala เนี่ยเขาจะ Acala เนี่ยจะให้ Liquid Dot ผมผ่าน Binance ไหม อันนี้ หนึ่ง ผมไม่มั่นใจ สอง นะครับ ก็คือ not your key not your token แปลว่าสมมุติถ้าผมไปประมูลใน Binance dot ของผมถูกล็อกใน Binance แล้วอีก สอง ปีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับ Binance ก็ไม่รู้ ก็คือผมก็อาจจะเสีย dot ของผมไปเลยนะครับ หรือว่ากลตอยู่ดีๆ ไม่ให้ Binance มา operate ในไทยอะไรประมาณนี้ ผมก็อาจจะเสีย dot ไปเลยก็คือผมไม่รับความเสี่ยงนี้ ผมอยากถือ dot ด้วยตัวเอง ผมอยากรับความเสี่ยงด้วยตัวเอง ผมก็จะไม่ประมูลใน Exchange นะครับ not your key not your tokens นะครับผม ซึ่งผมก็เลยแนะนำนะครับ อย่างน้อยคนที่สนใจที่จะลงทุนใน crypto นะครับ ก็หนึ่งต้องมี hardware wallet ของตัวเอง ก็นี่แหละครับ ผมก็แนะนำสำหรับคนที่อยากศึกษาลึกในวงการ crypto นะครับ ผมว่าคุณอย่าแบบมาใช้ Binance เพื่อทำให้แบบชีวิตคุณง่ายขึ้นเลย ผมว่าคุณต้องแบบไปศึกษาวิธีโหลดอ่า Polkadot เจ เอส อะไรแบบนี้ทำด้วยตัวเองดีกว่า เพราะว่าดูตัวอย่างอย่างเช่นผมเนี่ย ผมก็ไม่อยากรับความเสี่ยงในการที่ว่า Binance อยู่ดีเว็บล่มหรือว่าอยู่ดีๆกลตมาแบน Binance อะไรประมาณนี้นะครับผม หรือว่า Binance โดนแฮ็กอะไรก็ว่าไป ผมไม่อยากรับความเสี่ยงนั้น ผมก็เลยทำเองดีกว่า แล้วยิ่งสมมุติถ้าคุณทำเองอะไรแบบนี้เป็นนะครับ เวลาในอนาคตมีอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณก็ทำเองเป็นแล้วแล้วพอคุณทำเองเป็นได้เนี่ย คุณก็สามารถเป็นต้นสายได้ในหลาย ๆ พื้นที่ ก็เช่นคนที่สามารถซื้อชิบะเป็นต้นสายได้เนี่ย ก็คือคนที่ว่ารู้วิธีการซื้อชิบะใน Uniswap ได้ ไม่ใช่คนที่ซื้อชิบะใน Binance นะครับผม นี่คือสิ่งที่ผมจะมาสื่อนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ อย่าลืมดูกันคลิปหน้า さよなら。